มากินผักสดผลไม้สดด้วยกัน มีน้ำเต้านะคะ น้ำเต้า เอาไปแกงปลาเด้อพี่น้อง เอาไปทอด ชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอด ข้างล่างเป็นมะม่วง ม่วงเปรี้ยวจ้า มีเผือกหอม มีมันไข่ มาพี่น้องมา ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวง อันนี้น้ำเต้านะคะ ไอ้อันนี้แตงโมอ่อน พูดผิด ขอโทษด้วย อันนี้แตงโมอ่อนนะคะ ข้างบน ข้างบนเป็นแตงโมอ่อนค่ะ ก็เป็นฟักแฟงมะละกอ มะละกอนะคะ ผักกาดขาวกวางตุ้ง มีหลายอันหลายอย่างจากรถพุ่มพวงค่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวง ดอกคะน้า คนไทยเรียกดอกคะน้า คนอีสานเรียกดอกกะหล่ำเด้อพี่น้อง ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ข้างล่างก็เป็นมะนาวนะคะ มะนาวแป้นบ้านแพ้วนะคะ มะนาวแป้นบ้านแพ้ว อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะ พรุ่งนี้เช้าตี 5:30ออกจากบ้านนะคะ พ่อค้าแม่ขายกำลังกินข้าวกำลังจะอาบน้ำรีบนอน เป็นพ่อค้าแม่ขายต้องขยันนอนดึกตื่นเช้าพี่น้อง เมื่อเช้าก็ตื่นตั้งแต่ตี 3ไปตลาด